สี่เหลี่ยมตัดออกไปหนึ่งเหลี่ยมจะเหลือกี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยม
ผิด
สองเหลี่ยม
ผิด
หนึ่งเหลี่ยม
ผิด
ห้าเหลี่ยม
ถูกต้อง อะไรเอ่ยยิ่งใหญ่ยิ่งขนเยอะ
อุรังอุตัง
ผิด
ลิง
ผิด
รถบรรทุก
ถูกต้อง ผู้ร้ายเป็นมังสวิรัติเรียกว่าอะไร
โจร
ผิด
เจ
ผิด
โจรสลัด
ถูกต้อง เป่ายิงฉุบมีต้นกำเนิดจากประเทศใด
ประเทศไทย
ผิด
จีน
ถูกต้อง บิงซูมีต้นกำเนิดจากประเทศใด
เกาหลี
ถูกต้อง พิซซ่ามีต้นกำเนิดจากประเทศใด
ญี่ปุ่น
ผิด
อเมริกา
ผิด
อิตาลี
ถูกต้อง เครื่องดนตรีจะเข้สันนิษฐานว่ามีต้นกำเนิดจากประเทศใด ผิด
อินเดีย
ถูกต้อง โคอะไรกลิ่นหอม
โคนม
ผิด
โคโลน
ถูกต้อง กวางอะไรมีสีเขียว
กวางตุ้ง
ถูกต้อง ทำไมกีฬาสีถึงมีไก่เยอะ
เพราะอะไรไม่รู้
ผิด
เพราะมีการแข่งขัน
ถูกต้อง สัตว์อะไรไม่ชอบเสียงดัง
นก
ผิด
จิ้งจก
ถูกต้อง ภาษาเหนือต่อไปนี้ แปลเป็นภาษากลางว่าอะไร ขี้จุ
อร่อย
ผิด
โกหก
ถูกต้อง ป้อจ๋าย
อาหาร
ผิด ผิด
ผู้ชาย
ถูกต้อง ผักแคบ
ผักตำลึง
ถูกต้องอะหยัง
จะไป
ผิด
ทำไม
ถูกต้อง สลิดอย่างวอก ผิด
ดัดจริต
ถูกต้อง ไก่อะไรเป็นหมัน
ไก่หมัน
ผิด ผิด
ไก่จอน
ผิด
ไก่ตอน
ถูกต้อง ปลาอะไรที่ไม่มีก้างกินได้ทั้งตัว
ปลากระดี
ผิด
ปลาดุก
ผิด ผิด
ปลาท่องโก
ถูกต้อง กบอะไรหายาก
กบดัก
ผิด
กบดาน
ถูกต้อง หมาปวดอึมองทางซ้ายทางขวา สรุปหมาจะอึทางไหน
ทางขวา
ผิด
ทางซ้าย
ผิด
ทางซ้ายทางขวา
ผิด
ทางก้น
ถูกต้อง ลักษณะของพืช เรียวๆ เขียวยาว กรุบกรุบกรอบกรอบๆทุกคนชื่นชอบ ผัดต้ม ส้มตำคือ
มะเขือยาว
ผิด
ถั่วฝักยาว
ถูกต้อง ลำตัวขรุขระ รสชาติขม
มาละ
ๆ ถูกต้อง ลำต้นอวบใหญ่ ใบสีเขียว ออกลูกหลายหวี
กล้วย
ถูกต้อง ข้างนอกสีเขียวกลม ข้างในหน้าชมสีแดงสดใส
แตงโม
ถูกต้อง สีน้ำเงิน สีเขียว สีขาว รวมกันจะเป็นสี
แดง
ผิด
สีม่วง
ผิด
สีพิงค์
ผิด
สีเมน
ถูกต้อง สีน้ำเงินบวกสีแดงจะเป็นสี
สีม่วง
ถูกต้อง สีเหลืองบวกสีเขียวจะเป็นสี
เขียวกอกมะกอก
ถูกต้อง สีน้ำเงินบวกสีขาวจะเป็นสี
สีฟ้า
ถูกต้อง ฝนตกกลางร่ม แดดออกกลางอะไร
กลางร่ม
ผิด
กลางแดด
ผิด
กลางวัน
ถูกต้อง ห้างอะไรอากาศเย็นตลอด ผิด
ห้างสีลม
ถูกต้อง ยาอะไรบินได้
ยาท่าดาวขาวตากระต่ายวิน
ถูกต้อง พระอะไรเด็กไม่ควรเล่น
พนัน
ถูกต้อง ประเทศใดเป็นที่ตั้งของคลองปานามา
ประเทศอินเดีย
ผิด
เออ
ผิด
ปานามา
ถูกต้อง ประเทศใดเป็นผู้ผลิตกาแฟรายใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกา ผิด
บราซิล
ถูกต้อง การเต้นลีลาศมีต้นกำเนิดจากประเทศใด
อังกฤษ
ถูกต้อง ปลาที่ใหญ่ที่สุดในลำน้ำโขงคือปลาอะไร
ปลาไม่โขง
ปลาอะไรแม่โขง
ปลาช่อนไม่โขง
ผิด
ปลากระเบนแม่โขง
ถูกต้อง ลักษณะของสัตว์ ตัวสูง ขายาว คอยาว ตาโต คือ
ยีราฟ
ถูกต้อง รูปร่างคล้ายกิ้งก่า ลำตัวยาวๆ มีเกล็ดบนตัว กินเนื้อเป็นอาหาร
ตัวเงินตัวทอง
ผิด
มังกรคอมโมโด
ผิด
จระเข้
ถูกต้อง รูปร่างใหญ่แข็งแรง ลำตัวหนา คล่องแคล่วว่องไว ใช้เป็นยานพาหนะได้
ควาย
ผิด
ม้า
ถูกต้อง เป็นดั่งเจ้าป่า อยู่ในตระกูลแมว ตัวเมียไม่มีขน ตัวผู้มีขนยาว
เสือ
ผิด
สิงโต
ถูกต้อง ลักษณะของสัตว์ รูปร่างคล้ายปู มีขา8ขา ลำตัวเป็นป้อง ต่อมพิษอยู่ส่วนปลาย คือ
แมงป่อง
ถูกต้อง ลำตัวโปร่งใส รูปร่างคล้ายร่ม ไม่มีหัวใจ อยู่ในทะเล
แมงกะพรุน
ถูกต้อง ลำตัวเป็นป้อง รูปทรงกระบอก ชอบอยู่ใต้ดิน
ไส้เดือน
ถูกต้อง ชื่อเป็นเต่า แต่ตัวเล็กบินได้ มีหลากหลายสี
เสื้อ
ผิด
แมลงเต่าทอง
ถูกต้อง เป็นอะไรหนีไม่ได้
เป็นเงาตามตัว
ถูกต้อง วัดอะไรที่มักจะถูกทำลายหรือถอน
วัดเก่า
ผิด
วัดชะมี
ผิด
วัชพี
ผิด
วัดสะเพิด
ถูกต้อง ท่องอะไรไม่อยู่กับที่
ท่อง ว่า
ผิด
ท่องเที่ยว
ถูกต้อง แทงอะไรมักเจ็บปวดที่สุด
แทงถูกหวยแทงหวยไม่ถูก
ถูกต้อง คำสุภาษิตที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ เริ่ม
กบกบอะไร
ผิด
ไก่
ผิด
กบในกะลา
ผิด ถูกต้อง
กระต่ายไม้จัน
ถูกต้อง
กิ้งก่าได้ทอง
ถูกต้อง
ไก่เกียร์ลาบ
ผิด
ไก่เกียร์ลาบ
ผิด
จิกเด็กตาย
ผิด
ไก่ในกะลา
ผิด
กระต่ายขาด้วน
ผิด
กากาปี
ผิด
กากาปี้
ผิด
ไก่ขาปีก
ผิด
ค้าขายปีก
ผิด
ขาปีก
ถูกต้อง จงสะกดคำต่อไปนี้เป็นภาษาอังกฤษ หมี
B A E R
ผิด
D E A I
ผิด
BEAL
ผิด
ไม่รู้
ผิด
BEAR
ถูกต้อง ผึ้ง
BEE
ถูกต้อง ใหญ่
BIG
ถูกต้อง ลูกบอล
BALL
ถูกต้อง มัจฉาหนึ่งถูกขังในน้ำซอส คือ
มะเขือเทศ
ผิด
ปลากระป๋อง
ถูกต้อง อะไรเอ่ย ชื่ออยู่ป่ากายาอยู่ในน้ำผิด
มัชชานุ
ผิด
เสือป่า
ผิด
เปล่าเปล่าเปล่า
ผิด ผิด
ไก่เจ้า
ผิด
ทาสเสือ
ผิด
ปลาเสือ
ถูกต้อง ถ้า 30 เซนติเมตรเท่ากับ 1 ฟุต แล้ว 2 ฟุตจะมีกี่นิ้ว
10 นิ้ว
ถูกต้อง ลักษณะของสัตว์ สองหู สี่ขา มีงา มีงวง
ช่าง
ถูกต้อง เอาไว้ปลุกขันตอนเช้า
ไก่
ถูกต้อง มีไว้เฝ้าบ้าน คนรักคนเอ็นดู
หมา
ถูกต้อง รูปร่างเหมือนคน ชอบร้องเจ๊ยกเจ๊ยก
เป็ด
ผิด
ลิง
ถูกต้อง เอาช้างใส่ตู้เย็น มีกี่ขั้นตอน
สามขั้นตอน
มีอะไรบ้าง
มี เปิดตู้เย็น เอาช้างใส่ ปิดตู้เย็น
ถูกต้อง แล้วเอายีราฟใส่ตู้เย็นมีกี่ขั้นตอน
ไม่รู้
ผิด
สามขั้นตอน
ผิด
สี่ขั้นตอน
มีอะไรบ้าง
เปิดประตู เอาช้างออก เอายีราฟใส่เข้าไป แล้วก็ปิดประตู
ถูกต้อง แล้วยีราฟวิ่งแข่งกับเต่า ใครชนะ
เต่า
เพราะ
ยีราฟอยู่ในตู้เย็น
ถูกต้อง ทำนา
จับตั๊กแตน
ผิด ผิด
ไม่รู้ ไม่รู้
ผิด
บนหลังคน
ถูกต้อง น้ำพึ่งเรือ
เสือพึ่งป่า
ถูกต้อง ชี้โพง
ให้กระรอก
ถูกต้อง ไก่เห็นตีนงู
งูเห็นนมไก่
ถูกต้อง เข็นครก
ไม่รู้
ผิด
ขึ้นภูเขา
ถูกต้อง เขียนเสือ
ให้วัวกลัว
ถูกต้อง ลิงหลอก
เจ้า
ถูกต้องตำน้ำพริก
ไม่รู้
ผิด
ไม่รู้
ผิด
น้ำปลาร้า
ผิด
ละลายแม่น้
ถูกต้อง น้ำมาปลากินมด
มดมาปลากินหมา
ผิด
ไม่รู้
ผิด
ไม่รู้
ผิด
นั่งรถมดกินปลา
ผิด
น้ำรถมดกินปลา
ถูกต้อง สีที่มีคำขึ้นต้นด้วยตัว G เริ่ม
Orange
ผิด
Green
ถูกต้อง ตัว R ผิด
Red
ถูกต้อง ตัว Y
ไว้
ผิด
เออวาย
Yellow
ถูกต้อง ตัว W
ไม่รู้
ผิด
ไว้
ถูกต้อง ตัว B
แม่เปิ้ลน้ำมา
Black
ถูกต้อง